เคยสงสัยไหมว่าสิ่งของรอบตัวที่เราใช้ทุกวัน ใครเป็นคนคิดค้นขึ้นมา วันนี้เราจะย้อนรอย ห้า สิ่งประดิษฐ์ที่พลิกโฉมโลกและชีวิตประจำวันของเรา เริ่มจากโทมัส เอดิสัน ผู้ให้กำเนิดหลอดไฟที่ให้แสงสว่างแก่เราทุกคืน อเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบลล์ ผู้สร้างโทรศัพท์ที่เชื่อมโยงเราเข้าหากัน คาร์ล เบนซ์ ผู้ประดิษฐ์รถยนต์คันแรกที่พาเราไปทุกที่ ทิมเบอร์เนิร์สลี ผู้มอบ WorldWideWeb ให้เราท่องโลกออนไลน์ และอเล็กซานโดร โวลตา ผู้คิดค้นแบตเตอรี่ พลังงานสำคัญในอุปกรณ์รอบตัวคุณ การทำความเข้าใจที่มาเหล่านี้ทำให้เราเห็นคุณค่าความสะดวกสบายที่เรามี ลองนึกภาพชีวิตที่ไม่มีแสงสว่างยามค่ำคืน การสื่อสารที่ต้องใช้เวลานาน การเดินทางที่ยากลำบาก โลกออนไลน์ที่ไม่มีอยู่จริง หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนชีวิตเราไปอย่างสิ้นเชิง การรู้เรื่องราวเบื้องหลังสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ไม่เพียงเพิ่มพูนความรู้ แต่ยังกระตุ้นให้เราตระหนักถึงพลังแห่งการคิดค้นและนวัตกรรม ครั้งหน้าเมื่อคุณใช้สิ่งของเหล่านี้ ลองหยุดคิดสักนิดถึงบุคคลผู้สร้างสรรค์ที่ทำให้โลกของเราก้าวหน้าและสะดวกสบาย พวกเขาคือผู้พลิกโฉมโลกอย่างแท้จริง